สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้นะครับผมมีเรื่องเด็ดที่ต้องบอกเลยว่ามือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้ประเทศหนึ่งนะครับสะเทือนทั้งกองทัพครับเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่พวกเราหลายคนนะครับคงติดตามข่าวกันอยู่บ้างแล้วนะครับ มือถือที่ว่านี้ไม่ใช่มือถือหรูแต่กลับกลายเป็นนะครับหลักฐานมัดตัวฝ่ายกัมพูชาที่ปากแข็งมาตลอดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้รุกรานใครแต่พอโดนของจริงแบบนี้นะครับโอ้โหถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวครับ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับเขามีชื่อว่าพลเอกสไร ดึก นายพลใหญ่ของกัมพูชา คนคนนี้นะครับไม่ใช่เล่นๆกันเลยทีเดียวเป็นถึงรองผู้บัญชาการทหารบกและยังสนิทกับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกอีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นขุนศึกคู่ใจกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เขามาเจรจากับฝ่ายไทยที่ช่องบกจังหวัดอุบล บอกว่าจะลดความตึงเครียดด้วยการถอนทหารกลบคูเลต ฟังแล้วดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพราะแค่เดือนเดียววันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พลเอกสไร ดึกคนนี้นะครับกับนำทหารรบพิเศษ บี เอช คิว หน่วย เก้าหนึ่งหนึ่ง แถมยังมีทหารรับจ้างนะครับบุกโจมตีทหารไทยที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ ผลก็คือนะครับพลเอกสไร ดึกเดสมอเล่เสียชีวิตกลางสนามรบ ฝ่ายไทยยืนยันชัดเจนครับแต่กัมพูชาโดยพลเอกมาลีโสเจตาขึ้นยศให้เลยนะครับแอบเลื่อนขั้นให้ไปก่อนนะครับ ออกนอกหน้านอกตานะครับมาแถลงผ่านโทรทัศน์บอกว่าเฮ้ยข่าวปลอมข่าวปลอม fake news fake news เอาแบบนี้ก็มีด้วยนะครับพลโทมาลีโสเจตา เอาละครับ เราทิ้งประเด็นนั้นกันซะก่อนเข้ามาที่ประเด็นนี้ครับเรื่องนี้มันมันตรงนี้ครับท่านผู้ชมวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หน่วยเก็บกู้ระเบิดของเรานะครับกำลังพลของกองทัพเรือไปเจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งตกอยู่ที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละ พอเปิดดูเท่านั้นแหละครับเจอภาพเจอคลิปแบบเต็มๆ ทหารกัมพูชาถือทุ่นระเบิด PMN-2 พร้อมสาธิตวิธีใช้เลยนะครับ ระเบิดตัวนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับแต่ว่าเป็นระเบิดที่ทำให้คนพิการ พูดง่ายๆนะครับคือเอาไว้ตัดขาคนโดยเฉพาะ ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายสากลแบบไม่ต้องสงสัย และที่เด็ดกว่านั้นคือแชทลับในมือถือครับ เชื่อกันว่าเป็นคำสั่งตรงจากพลเอกสไร ดึกเกี่ยวกับการวางทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาท ก่อนที่เขาจะเดสมอเล่เสียอีกครับ ทีนี้ละครับท่านผู้ชมพอเรื่องแตกครับ กัมพูชาโดยพลโทมาลีโสจิตารีบออกมาแก้ตัวเลยครับ มาลีบอกว่ายังไงมาลีบอกว่าเฮ้ยไทยจัดฉาก เอาคนไทยมาใส่ชุดทหารพูดภาษาเขมรใส่ร้ายกันเองโอ้โห ฟังแล้วนะครับได้แต่ส่ายหัวนะครับ แต่ฝั่งไทยเราก็บอกเลยว่าหลักฐานชัดนะครับพร้อมเปิดให้ตรวจสอบโดยนานาชาติกันเลยอ่าแบบว่าวัดกันไปตรงๆเลยครับ คนไทยเราเสียอะไรไปบ้างในการประทะครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ เพราะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมาคนไทยเราต้องสูญเสียไปแล้วถึง สิบสอง คนนะครับบาดเจ็บ สามสิบ บ้านเรือนเสียหายเพราะ BM-21 กับปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ดังนั้นนะครับมือถือเครื่องนี้มันเลยกลายเป็นอาวุธทางการทูตนะครับที่ทำให้เราได้เปรียบทั้งในเวทีเจรจาและในใจคนไทยครับ คำถามที่ยังค้างอยู่ ทำไมกัมพูชาต้องปฏิเสธการตายของสไร ดึก เนื้อหาแชทนะครับมีแค่คำสั่งเขาคนเดียวหรือว่ามีเบื้องบนสั่งมาอีกที หลักฐานนี้จะนำไปสู่การลงโทษกัมพูชาบนเวทีโลกได้จริงหรือไม่ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ชัดเจนเลยว่าความจริงไม่มีวันปกปิดได้มือถือเครื่องเดียวนะครับทำให้กัมพูชาถูกโป๊แตกแบบหมดรูปไทยเรานะครับมีทั้งหลักฐานทั้งกำลังใจและทั้งศักดิ์ศรี ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ไทยเรานะครับเพิ่งเจอหลักฐานเด็ดจากมือถือทหารกัมพูชาที่มีทั้งคลิป ทั้งแชทสั่งการวางทุ่นระเบิดหลายคนคงคิดว่าเอาละครั้งนี้กัมพูชาคงเงียบกริบแน่ๆเพราะโดนจับโป๊ะเต็มๆ แต่ผิดคาดครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่นิวยอร์กเจีย แก้วเอกอัครราชทูตกัมพูชา ขึ้นตรงไปหาเลขาธิการ UN อย่างคุณเกอร์โตเรส แล้วรีบแจ้งแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับว่ากัมพูชาไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่ เจีย แก้วพูดชัดนะครับว่ากัมพูชาเคารพหยุดยิงเต็มที่ ถึงถูกไทยยั่วยุซ้ำๆก็ยังอดทน ที่เห็นมีระเบิดอยู่ตรงนั้นโอ้โหไม่ใช่ของใหม่หรอกเป็นมรดกสงครามเก่าต่างหาก และยังโยงต่อว่าไทยไปติดลวดหนามขับไล่ครอบครัวกัมพูชา ทำลายทรัพย์สินชาวบ้านอีกด้วย ฟังแล้วครับเหมือนบทละครที่ซ้อมมาดีแต่ปัญหาคือหลักฐานมือถือมันดันหลุดออกมาก่อนแล้วครับ จริงๆแล้วก็ดูออกนะครับว่ากัมพูชาต้องเล่นบทนี้ยอมรับผิดอนุสัญญาสากลทันที ยอมรับเสียหน้าทั้งในประเทศและเวทีโลก ยอมรับเสียกำลังใจทหารแนวหน้าพังทลายก็เลยเลือกวิธีที่จะปฏิเสธแบบน้ำขุ่นๆแทนหวังว่าคนจะเชื่อ แต่ใครที่ตามข่าวมือถือนะครับคงพากันขำออกมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นละครไทย กัมพูชานี่คือตัวละครที่ถูกจับได้คาหนังคาเขาแต่ยังกล้าพูดว่าไม่ใช่ฉันนะทั้งที่หลักฐานอยู่ในมือถือนะครับ เต็มๆเลยนะครับ มือถือเครื่องหนึ่งจากภูมะเขือทำให้คำพูดสวยหรูที่ UN กลายเป็นแค่คำแก้ตัวที่ยิ่งฟังยิ่งไม่ขึ้นสุดท้ายความจริงก็ยังคงเป็นความจริงถึงกัมพูชาจะปฏิเสธแค่ไหนแต่โลกได้เห็นแล้วว่าใครกันแน่ที่ทำผิดข้อตกลง และใครกันแน่ที่เอาแต่สร้างภาพ คุณผู้ชมคิดยังไงครับกับที่กัมพูชาปฏิเสธมาตลอดร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและนี่ก็คือข่าวสารที่ทีมงานสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight นำมาฝากท่านผู้ชมในเช้านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ